สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Living Life ผมอาจารย์ประยูร ลิมะหุตะเศรณี จะขอนำเราทั้งหลาย มาศึกษาพระธรรมกิจการ บทที่ ยี่สิบหก ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สิบสอง ด้วยกันนะครับ
กิจการบทที่ ยี่สิบหก ข้อ หนึ่ง ถึง สิบสอง
อากริปาจึงตรัสกับเปาโลว่า เราอนุญาตให้เจ้าแก้ข้อกล่าวหาให้ตัวเองได้ เปาโลจึงยื่นมือเริ่มแก้คดีว่า ข้าแต่กษัตริย์อากริปา ข้าพระบาทถือว่าตัวเองมีโอกาสดียิ่ง ที่ได้อยู่เฉพาะพระพักตร์ฝ่าพระบาทในวันนี้ เพื่อแก้ข้อกล่าวหาทั้งหมดของพวกยิว เพราะฝ่าพระบาทมีความเชี่ยวชาญในบรรดาขนบธรรมเนียม และปัญหาต่างๆของพวกยิวเป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นขอฝ่าพระบาทได้โปรดอดทนฟังข้าพระบาท พวกยิวรู้วิถีชีวิตของข้าพระบาทตั้งแต่เด็ก คือตั้งแต่เริ่มแรก ข้าพระบาทก็อยู่ท่ามกลางชนชาติของข้าพระบาท และอยู่ในกรุงเยรูซาเล็ม เขาทั้งหลายรู้จักข้าพระบาทนานแล้ว ถ้าเขายอมก็เป็นพยานได้ว่า ข้าพระบาทดำเนินชีวิตตามลัทธิที่เคร่งที่สุด ในศาสนาของพวกข้าพระบาท คือเป็นพวกฟาริสี บัดนี้ข้าพระบาทต้องมายืนให้ฝ่าพระบาทพิพากษา ก็เพราะเรื่องความหวังในพระสัญญา ซึ่งพระเจ้าตรัสกับบรรพบุรุษของพวกข้าพระบาทนั้น พวกข้าพระบาทสิบสองเผ่า ปรนนิบัติด้วยความจริงจัง ทั้งกลางวันกลางคืน เพราะมีความหวังว่าจะได้รับตามพระสัญญานั้น ข้าแต่กษัตริย์ เพราะความหวังนี้แหละที่พวกยิวฟ้องข้าพระบาท ทำไมท่านทั้งหลายจึงคิดว่าการที่พระเจ้าทรงทำให้คนเป็นขึ้นมานั้น เป็นเรื่องเชื่อไม่ได้ ข้าพระบาทเคยคิดในใจของตนเองว่า ควรจะทำหลายๆอย่าง เพื่อขัดขวางพระนามของพระเยซูชาวนาซาเรต และนี่ก็คือสิ่งที่ข้าพระบาททำในกรุงเยรูซาเล็ม หลังจากได้รับสิทธิอำนาจจากพวกหัวหน้าปุโรหิตแล้ว ข้าพระบาทจับธรรมิกชนจำนวนมากขังคุก และเมื่อพวกเขาถูกลงโทษถึงตาย ข้าพระบาทก็เห็นดีด้วย ข้าพระบาททำโทษเขาบ่อยๆในธรรมศาลาทุกแห่ง และบังคับเขาให้กล่าวคำหมิ่นประมาทพระเจ้า และเนื่องจากข้าพระบาทโกรธพวกเขาอย่างยิ่ง ถึงขนาดข้าพระบาทตามไปข่มเหงเขาถึงหัวเมืองต่างๆในต่างประเทศ ดังนั้นขณะที่ข้าพระบาทกำลังไปยังเมืองดามัสกัส โดยอาศัยสิทธิอำนาจและคำสั่งของพวกหัวหน้าปุโรหิต
พระธรรมตอนนี้ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอาจารย์เปาโล ที่ถูกจับ และก็กำลังอยู่ภายใต้การดำเนินคดี และตอนนี้ในบทที่ ยี่สิบหก ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สิบสอง นี้นะครับ อาจารย์เปาโลถูกนำมา ต่อหน้ากษัตริย์อากริปปา มีสิ่งที่เราจะต้อง ทำความเข้าใจนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าพระคัมภีร์ไม่ได้เปิดเผยรายละเอียด ในข้อที่สามเห็นไหมครับ อาจารย์เปาโลน่าสนใจนะครับ โอกาสที่จะได้เป็นพยานกับกษัตริย์อากริปปาเนี่ยไม่มี แต่เนื่องจากว่า อาจารย์เปาโลเนี่ยถูกจับ และร้องเรียนไปถึงจักรพรรดิซีซ่า แล้วเขาก็สืบต่อมานะครับ สืบสวนอาจารย์เปาโลดำเนินคดีต่อมาจนถึงกษัตริย์อากริปปา นี่ก็เลยได้โอกาส ที่จะเป็นพยานเรื่องพระเยซูกับกษัตริย์อากริปปา แล้วที่น่าสนใจคือกษัตริย์อากริปปามีความรู้เรื่องพระเจ้านะครับ ที่ไม่ใช่เรื่องพระเยซูนะครับ เรื่องพระเจ้าเยอะเลยทีเดียว เรามาดูข้อที่สามด้วยกัน ข้อที่สามอาจารย์เปาโลพูดว่าเพราะฝ่าพระบาทมีความเชี่ยวชาญ ในบรรดาขนบธรรมเนียมและปัญหาต่างๆของพวกยิวเป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นขอฝ่าพระบาทได้โปรดอดทนฟังข้าพระบาท เห็นไหมครับ อาจารย์เปาโล เวลาเป็นพยานกับใครเนี่ย อาจารย์เปาโลจะรู้ พื้นฐานของคนคนนั้นว่าเป็นยังไง และในที่นี้อาจารย์เปาโลรู้ว่าพื้นฐานของกษัตริย์อากริปปาเนี่ยนะครับ เป็นคนที่มีความรู้มีความเชี่ยวชาญ บรรดาขนบธรรมเนียมและปัญหาต่างๆของพวกยิวเป็นอย่างยิ่ง มีคำเน้นแล้วเน้นอีกถึงความเชี่ยวชาญของกษัตริย์อากริปปา คำถามคือว่าพระองค์เป็นใครเหรอจึงมีความเชี่ยวชาญในบรรดาขนบธรรมเนียมของพวกยิวเป็นอย่างยิ่ง และขนบธรรมเนียมของพวกยิวเนี่ย ก็ส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่ก็มาจากพระคัมภีร์ พระคำของพระเจ้า ไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ยนะมันก็มาจากการเติมเอานะฮะ เสริมเข้าไป และกษัตริย์อากริปปาเป็นใคร ในถ้าเราศึกษาเบื้องหลังก็จะพบว่ากษัตริย์อากริปปาเนี่ยนะครับ เป็นผู้ควบคุมงบประมาณการใช้จ่ายของพวกมหาปุโรหิตของยิวในเวลานั้น และกษัตริย์อากริปปายังเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับที่จะสามารถแต่งตั้ง ปุโรหิตได้ด้วยนะครับและสะดูสีหลายคนนะครับได้เป็นปุโรหิตเพราะว่ากษัตริย์อากริปปาเนี่ยเป็นคนแต่งตั้งเพราะฉะนั้นกษัตริย์อากริปปาเนี่ยมีความรู้เรื่องนี้ดีนอกจากนั้นถ้าเราศึกษาต่อไปจะพบว่ากษัตริย์อากริปปาเนื่องจากความรู้ความเชี่ยวชาญดังกล่าวเนี่ยก็ได้รับ การแต่งตั้งจากทางฝ่ายโรมนะฮะโรมันให้เป็นที่ปรึกษาทางศาสนาเพราะโรมันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับศาสนาของยิวเลยใช่ไหมฮะนี่คือสิ่งที่เป็นเบื้องหลังของกษัตริย์อากริปปา ทีนี้อาจารย์เปาโลพูดอะไร อาจารย์เปาโลพอพูดเสร็จก็ยืนยันกับกษัตริย์อากริปปาว่า ผมรู้ว่าพระองค์เป็นยังไง แต่อาจารย์เปาโลเนี่ย ได้เปิดเผยตัวเองว่าตัวเองก็มีความรู้ความเชี่ยวชาญเช่นเดียวกัน โดยไม่ได้พูดตรงๆแบบที่พูดกับกษัตริย์อากริปปาเรามาดูด้วยกันนะครับข้อที่สี่อาจารย์เปาโลพูดอย่างนี้ พวกยิวรู้วิถีของข้าพระบาทตั้งแต่เด็ก คือตั้งแต่เริ่มแรกข้าพระบาทก็อยู่ท่ามกลางชนชาติของข้าพระบาทและอยู่ในกรุงเยรูซาเล็ม อาจารย์เปาโลเปิดเผยตัวเองว่าความเชี่ยวชาญเรื่องของขนบธรรมเนียมเรื่องของศาสนายิวเรื่องของพระคัมภีร์เนี่ยมาจาก การใช้ชีวิตของอาจารย์เปาโลนะอาจารย์เปาโลมีความเชี่ยวชาญเพราะหนึ่งเป็นยิวแท้ สองเติบโตในสังคมยิว แล้วก็ อาจารย์เปาโลพูดอีกนะครับว่าเป็นพวกฟาริสีเห็นไหมในข้อที่ห้า เขาทั้งหลายรู้จักข้าพระบาทนานแล้ว ถ้าเขายอมก็จะเป็นพยานให้ได้ว่าข้าพระบาทดำเนินชีวิตตามลัทธิที่เคร่งที่สุดในศาสนาของพวกข้าบาทคือเป็นพวกฟาริสี เพราะฉะนั้นอาจารย์เปาโลก็ ใช้วิธีที่สุภาพนะครับที่จะยกย่องตัวเองว่าเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีไม่แพ้กษัตริย์อากริปปา และด้วยความจริงทั้งสองประการอาจารย์เปาโลพูดทำไมอาจารย์เปาโลกำลังพูดเพื่อที่จะให้กษัตริย์อากริปปาว่าสิ่งที่อาจารย์เปาโล กำลังจะพูดต่อไปคือเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์ว่าเป็นพระเจ้าและพระเยซูคริสต์ทรงเป็นขึ้นจากความตายเป็นเรื่องจริง และไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายสำหรับอาจารย์เปาโลเท่าๆกับไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายสำหรับกษัตริย์อากริปปาที่จะเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง แต่ทั้งคู่ต่างก็รู้ว่าเรื่องนี้ได้มีปรากฏอยู่ในพระคัมภีร์ อยู่ในพระคัมภีร์เดิมอยู่ในคำพยากรณ์เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นอาจารย์เปาโลพูดนะถ้าหากเราเราดูในข้อที่เจ็ด พวกข้าพระบาทสิบสองเผ่าปฏิบัติด้วยความจริงจังทั้งกลางวันและกลางคืนเพราะมีความหวังว่าจะได้รับตามพระสัญญานั้น ข้าแต่กษัตริย์เพราะความหวังนี้แหละพวกยิวที่พวกยิวฟ้องข้าพระบาท ทำไมท่านทั้งหลายจึงคิดว่าการที่พระเจ้าทำให้คนตายเป็นขึ้นมานั้นเป็นเรื่องเชื่อไม่ได้ ในเมื่อพระคัมภีร์พระเจ้าน่ะในพระคัมภีร์พูดไว้ว่ามันจะเกิดขึ้น และก็ลงไปที่เฉพาะเจาะจงว่าถ้าเกิดขึ้นกับพระเยซูหมายถึงพระเยซูทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดตามพระสัญญานั้น เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ตอนนี้ก็คือว่าอาจารย์เปาโลได้หาวิธีและได้ใช้สติปัญญาอันแยบยลนะครับที่จะเป็นพยานกับกษัตริย์อากริปปาเพื่อยืนยันความจริงว่าอาจารย์เปาโลเนี่ยกำลังถูกฟ้องร้องในเรื่องที่ไม่ ถูกต้อง นะครับแล้วก็ไม่ไม่ได้เป็นเนื้อหาของของของคดีด้วยซ้ำไปและซึ่งเรื่องนี้เฟสตัสก็รู้ว่าเป็นความจริงนะดังนั้น อาจารย์เปาโลก็เลยเปิดเผยให้เห็นว่าสิ่งที่ผมพูดนี้ พระองค์ก็รู้ ผมก็รู้ว่าความจริงคือพระเยซูเป็นขึ้นจากความตายและโอกาสที่พระเยซูเป็นขึ้นจากความตายสามารถเป็นความจริงได้ชัดเจนมากเพราะว่าพระคัมภีร์ยืนยันเช่นนั้น ดังนั้นบทเรียนในตอนนี้จึงเป็นบทเรียนสำหรับเราทั้งหลายว่าเวลาเราจะเป็นพยานพูดเรื่องพระเจ้าให้กับใครจำไว้นะครับไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดเราก็สามารถเป็นพยานให้กับคนที่อยู่ต่อหน้าเราได้ไม่ว่าสถานการณ์นั้นเราจะตกเป็นจำเลยสถานการณ์นั้นเราจะตกเป็นอะไรอยู่ในภาวะที่ลำบากแค่ไหนก็ตาม ถ้าเราใช้สติปัญญาเราสามารถจริงๆครับที่จะนำความจริงเกี่ยวกับข่าวประเสริฐแห่งความรอดและความรักของพระเยซูคริสต์ไปให้คนที่อยู่เบื้องหน้าเราได้อย่างกระจ่างแจ้งอย่างแน่นอน ดังนั้นขอให้เราเรียนรู้นะครับที่จะรู้จักฉวยโอกาสพระคัมภีร์สอนเราเสมอว่าจงฉวยโอกาส หรือซื้อโอกาสเพราะว่าพูดพูดว่าทุกวันนี้เป็นโอกาสหรือเป็นวาระที่ชั่วร้ายดังนั้นเมื่อมีโอกาสเมื่อไหร่อย่าลืมนะครับเสนอความดีให้กับคนที่อยู่ข้างหน้าเราและเวลานี้เราจะต้องตระหนักถึงเรื่องนี้ตลอดเวลาถ้าไม่อย่างนั้นพอเราเจอสถานการณ์ที่เลวร้ายเราคิดว่าแย่ละเราหมดโอกาสละเราจะเป็นพยานได้ยังไงเราจะไปรับใช้พระเจ้าได้ยังไงเราจะไปเปิดโบสถ์ได้ยังไงถ้าเราถูกจับถูกติดคุกติดตารางอย่างนี้โอ้ที่คุกที่ตารางก็มีคนต้องการพระเจ้าเหมือนเหมือนกับคนที่อยู่นอกคุกนอกตารางนะครับดังนั้นขออย่าให้สถานการณ์เป็นตัวกำหนดว่าเราสามารถหรือไม่สามารถหรือข่าวประเสริฐจะถูกเปิดเผยหรือไม่เปิดเผยผ่านทางเราให้ทุกสถานการณ์คือโอกาสเท่ากัน ที่จะนำข่าวประเสริฐไปถึงคนเหล่านั้น ขอให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้า เราขอบคุณพระองค์สำหรับบทเรียนในวันนี้ ที่สอนให้เราเห็นว่า ข่าวประเสริฐในชีวิตของเรานั้นไม่มีใครสามารถเอาโซ่ล่ามได้เหมือนกับที่อาจารย์เปาโลได้เคยยืนยันเรื่องนี้ ตัวอาจารย์เปาโลถูกล่ามติดคุกติดตารางเป็นนักโทษแต่ข่าวประเสริฐก็ยังคงเป็นชีวิตสำหรับทุกคนในที่ทุกแห่งไม่ว่าเขาจะเป็นนักโทษด้วยกันหรือเขาจะเป็นผู้คุมหรือแม้แต่เป็นผู้พิพากษาเหมือนกับเหตุการณ์ตอนนี้ที่กษัตริย์อากริปปาเป็นถึงกษัตริย์แต่ก็มีโอกาสได้ยินข่าวประเสริฐตามโอกาสที่อาจารย์เปาโลได้รับจากพระองค์จึงขอพระองค์สอนเราที่จะเป็นข่าวประเสริฐของพระองค์ในทุกโอกาสพูดข่าวประเสริฐของพระองค์ในทุกสถานการณ์ ให้เป็นเช่นนั้นในชีวิตของเราในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน